เฮ้ย คุณ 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 นี่คุณเป็นอะไรบ้างครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ บ้านคุณอยู่ไหนอ่ะให้ผมไปส่งไหม
บ้าน จู่ๆฉันก็ จำอะไรไม่ได้เลยอะ แม้แต่ บ้านของตัวเอง
นี่มันก็จะดึกแล้วนะ คุณกลับไปที่บ้านผมก่อนไหม คุณไม่ต้องห่วงนะบ้านผมเนี่ยมีพี่สาวอยู่ ไม่ต้องกลัวนะ
ใครอะป๊อป
อ๋อ น้องเขาน่าจะโดนทำร้ายมาพี่ อยู่ดีก็กลิ้งลงมา ถามอะไรก็จำไม่ได้ ยังไงก็ฝากพี่ดูแลแล้วกันนะ
น้องคะ ไหนมานั่งนี่สิ ไหนบอกพี่สิว่าเกิดอะไรขึ้น
ยังไงผมจะลงประกาศหาในโซเชียลดูแล้วกันนะครับ
น้องเนี่ยโชคดีมากเลยนะที่เจอน้องชายพี่อะไม่งั้นนะแย่แน่ๆ อืม งั้นเอางี้แล้วกัน ระหว่างเนี้ย น้องก็พักที่นี่ก่อนส่วนเรื่องที่พักกับเสื้อผ้าเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดการให้
ขอบคุณมากนะคะ
อ้าว พี่เป็นไรอ่ะ แล้วน้องเขาอยู่ไหนอ่ะน้องเขากลับแล้วเหรอ
กลับอะไรล่ะเห็นบอกว่าจะไปเดินเล่น พี่ก็เลยให้เงินกับโทรศัพท์ติดตัวไว้เผื่อฉุกเฉิน แล้วนี่หายไปตั้งสามชั่วโมงแล้วนะโทรหาก็ไม่รับพี่ว่าพี่เนี่ยจะออกไปตามหาแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมไปด้วยดิ
ไป น้องไปไหนมา ทำไมพี่โทรหาแล้วไม่รับ
เออ หนู หนูจำไม่ได้ว่าเอาโทรศัพท์ไว้ตรงไหนอะ ขอโทษจริงๆนะคะ
แล้วเงินที่พี่ให้ติดตัวไว้ล่ะ
เงิน หนู จำไม่ได้ว่าเอาให้ใครไปหรือเปล่าหรือว่า เอาไปซื้ออะไรหรือเปล่าอ่ะ จำไม่ได้จริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับมาปลอดภัยก็ดีแล้ว
อืมงั้นขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าก่อนไปแล้วก็เดี๋ยวมากินข้าวกัน
ค่ะ
เฮ้ แบบนี้พี่ว่าไม่ไหวว่ะ ต้องหาคนดูแลแล้วแหละ
ก็ผมไงพี่ ผมจะดูแลน้องเขาเอง ผมจะแต่งงานกับน้องเขา
จริงดิ แต่งงานกับน้องเขาเนี่ยนะ พี่ว่านะ เอาไปรักษาก่อนไหม หายแล้วค่อยว่ากัน
นั่นน่ะดิ เกิดตื่นขึ้นมาจำสามีตัวเองไม่ได้นี่เรื่องใหญ่เลยนะ
เออป๊อป แกเห็นกล้องถ่ายรูปพี่ไหมวะ พี่ก็ไม่ได้ใช้นานแล้ว เนี่ยพรุ่งนี้ว่าจะใช้หาไม่เจอ
ผมว่าพี่เนี่ย ต้องไปรักษาแล้วนะ อายุยังน้อยอยู่เนี่ย
ช่วยหา
โอเค
อืม
ได้ ปวดหัวเลยทีนี้
ไป
ผมพาน้องเข้าไปหาหมอมานะ ก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรรุนแรงมากอะ หมอก็ให้ยามาแล้วด้วย
อืม แล้วเรื่องนั้นล่ะ ว่าไง
เรื่องไหนพี่
เอ้า ก็เรื่องที่จะขอน้องเขาแต่งงานไง
ผมว่าเรื่องนั้นน่ะรอก่อนดีกว่า
จะรออะไรอีกล่ะ แกเนี่ยก็ควรจะมีครอบครัวได้แล้ว แล้วน้องเขาอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ใช่เหรอ
เชื่อผมดิ รอก่อน
รออะไรวะ
พี่ป๊อปคะ พิมพ์ขอยืมรถออกไปข้างนอกหน่อยสิ
อ๋อ ได้สิกุญแจ
ขอบคุณนะคะ
เออแล้วนี่ยาเราหมดแล้วใช่ปะ อืมดีเลย งั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปหาหมอนะ ให้หมอเขาตรวจดูอีกรอบนึง ดูว่าอาการเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ผลไม้จ้า เพิ่งปอกใหม่ๆเลยนะ
ว้าว
อ้าวแล้วน้องเขาไปไหนอะไปทำธุระเหรอ แล้วแกปล่อยเขาออกไปคนเดียวเนี่ยนะ
โอ้ยพี่ น้องเขาเนี่ยอาการดีขึ้นเยอะแล้ว
จริงเหรอ เฮ้ย ดีใจด้วยนะเว้ย งั้นก็แสดงว่าอีกไม่นาน ฉันก็จะได้อุ้มหลานแล้วใช่ไหม
อีกไม่นานครับ แต่ไม่ใช่เรื่องอุ้มหลานแน่นอน
แล้วเรื่องอะไรอะ อะไรของแกวะ นี่บ๊อบ น้องเขายังไม่กลับมาอีกเหรอ นี่ก็ไปนานมากแล้วนะ
น้องเขาคงไม่กลับมาแล้วมั้งครับ
แกหมายความว่าไง
นี่คือยาที่เขาต้องกินตลอดหนึ่งเดือน แต่ผมเห็นน้องเขาเนี่ยเอาไปซ่อนใต้กระถางต้นไม้หลังบ้าน
น้องเขาคงไม่ชอบก็ได้มั้งยาตัวเนี้ยคงไม่โอเคกับเขาอะ
ที่จริงอ่ะ ยาเนี่ย มันเป็นแค่วิตามินธรรมดา
เฮ้ย แล้วผลตรวจอะ
ผลตัวก็ปกติไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเลย
งั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ผมพลาดเองอะพี่
งั้นแบบนี้ รถแก ก็
ผมถึงได้รออยู่ตรงนี้ไง
นั่นไงน้องเข้ามาแล้ว เฮ้ย นี่มันคนขับรถที่บริษัทแกนี่ อะไรเนี่ยฉันงงไปหมดแล้ว
ผมให้เขาเนี่ยไปเอารถผมมาคืนครับ รถเรียบร้อยดีใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
แล้วน้องผู้หญิงคนนั้นล่ะ
เขาคงมีความสุขกับเช็คเงินสดที่ผมกำลังจะอายัดตอนนี้นะครับ
แกเล่าให้พี่ฟังเดี๋ยวนี้เลยนะมันเกิดอะไรขึ้น
ก็น้องสาวสวยๆของพี่เนี่ย เขาไม่ได้ผิดปกติ เขาร้อยเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญเนี่ย เขาเป็นมิจฉาชีพด้วยนะ
ฮะ
ครับ คุณป๊อปให้ผมแกล้งเป็นคนติดต่อซื้อรถ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ขับรถมาให้ ผมก็เลยเอาเช็คที่คุณป๊อปเตรียมไว้ยื่นให้ แล้วเธอก็ขึ้นรถหายไปเลยครับ
นี่ยังไม่รวมของที่หายไปจากบ้านแล้วนะครับไหนจะเงินสดอีก ดีนะที่ไม่หายไปมากกว่านี้
แล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะเนี่ย
ตอนนี้นางยังไม่รู้ตัวหรอกครับ รู้ตัวอีกทีอ่ะก็ตอนตำรวจสกัดจับนั่นแหละ
คนสมัยเนี้ย ทำไมไว้ใจอะไรไม่ได้เลยอะ
พี่ตุล เดี๋ยวเราก็จะได้ไปใช้ชีวิตที่เกาหลีแล้วนะ รอพิมพ์หน่อยนะคะ พวกนางโง่ หาเงินล้านได้ง่ายๆแบบเนี้ย รู้สึกดีจัง อะไรอะคุณ
อ๋อข้างหน้ามีด่านครับ
ชักช้า คนยิ่งรีบไปสนามบินอยู่
สวัสดีครับ ผมต้องขอเชิญตัวคุณไปให้ปากคำที่สอนอด้วยครับ เพราะมีคนแจ้งเหตุว่า คุณได้กระทำการยักยอกทรัพย์ของเขา
น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ
ไม่ผิดแน่นอนครับ เพราะคุณเพิ่งขายรถให้กับอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งทางเจ้าของทรัพย์ เขาไม่อนุญาต
นี่ รู้ทันได้ไงวะ
เชิญครับ